สวัสดีจ้าพี่ๆจ๋ายินดีพี่ๆที่ตามทั้งหน้าช่องและในบ้านด้วยนะคะ มาค่ะ football วันนี้หนึ่งคู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจาก FA ครับเวลา 2 ทุ่ม 45 นาทีนะจ๊ะนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันมาจามมาดูฟอร์ม 5 เกมย้อนหลังล่าสุดของทั้ง 2 ทีมกันก่อนเลยนะจ๊ะเจ้าบ้านชนะ 3 แพ้ 2 ทีมผู้มาเยือนชนะ 4 แพ้ 1 นะคะ เกมนี้ทีมเยือนไบรตันที่ฟอร์มกำลังดีหาตัวจับยาก น่าจะไม่แพ้ใน 90 นาทีแหละจ้ะพี่ๆหรือมีรุ้นได้มากที่สุดก็คือบุกเอาชนะเลยนะจ๊ะ ด้วยผลงานคว้าชัยรวด 4 เกมหลังทุกรายการนะคะ และซัดไม่เลี้ยงร่วมๆ 11 ประตู แถมงานหินอย่างการเผชิญหน้ากับเชลซีทั้งในบอลถ้วย FA ครับหรือพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ตบมาแบบเหนือชั้นเลยแล้วจ้ะ งานนี้จะดวลกับเจ้าบ้านสาลิกาดง ฟอร์มล่าสุดก็ยังสลับชนะแพ้ไปทุกถ้วยเลยนะจ๊ะ 5 เกมหลังมาเนี่ยโดนทะลวงแนวรับไปประมาณ 9 ประตูเลยพี่จ๋า เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าหลังบ้านค่อนข้างมีปัญหาและรูรั่วพออยู่สมควร ตัวหลักอย่างอิซักเนี่ยก็ยังไม่สามารถลงสนามได้ในตอนนี้นะจ๊ะ มองว่าเกมนี้น่าจะกินกันไม่ลงนะจ๊ะพี่ๆปรงใจเชียร์ท่านรองดีกว่าค่ะ สวัสดีจ้ะพี่ๆจ๋ายินดีกับพี่ๆที่ตามทั้งหน้าช่องและในบ้านด้วยนะคะ มาจากวันนี้ football หนึ่งคู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจากลาลิกาสเปนเวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีนะคะ บาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลโซเซียดาดนะคะ มาค่ะมาดูฟอร์ม 5 เกมย้อนหลังล่าสุดกันทั้ง 2 ทีมก่อนเลยนะจ๊ะเจ้าบ้านชนะ 4 เสมอ 1 ทีมผู้มาเยือนชนะ 3 แพ้ 2 นะคะ บาร์เซโลนาเนี่ยพลาดท่าเสมอแอตมาดริด4 ประตูต่อ 4 ในศึกโกปาเดเลนะคะ แต่ภาพรวมก็คงยังยอดเยี่ยมเช่นเคยโดยไม่แพ้ใครเลย 14 เกมติดต่อกันทุกรายการ และต้องมองถึง 3 คะแนนต่อเนื่องเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงนะจ๊ะพี่ๆ งานนี้ต้องดวลทีมเยือนโซเซียดาดมีปัญหาตรงเกมเยือนละค่ะพลาดท่าพ่ายไปต่อเนื่อง 4 เกมติด และด้วยสภาพทีมที่ไม่สมบูรณ์มีปัญหานักเตะบาดเจ็บแล้วก็ติดโทษแบนนะคะ แม้ทีมเยือนเนี่ยจะวางแผนมาเล่นแบบรัดกุม แต่ก็คงจะต้านทานทัพอาซูกาน่าไม่ไหวแล้วจ้ะพี่ๆจ๋าเชียร์บาซ่าแนวรุกจัดจ้านแถมเล่นในบ้านด้วยดีกว่าค่ะ สวัสดีจ้ะพี่ๆจ๋ายินดีพี่ๆที่ตามทั้งหน้าช่องและในบ้านด้วยนะคะ มาค่ะ football วันนี้หนึ่งคู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจาก FA ครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มมาค่ะมาดูฟอร์ม 5 เกมย้อนหลังล่าสุดกันทั้งสองทีมก่อนเลยนะจ๊ะเจ้าบ้านชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ทีมผู้มาเยือนชนะ 4 แพ้ 1 นะคะแมนยูไนเต็ดยังมีระดับการเล่นที่ไม่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะคะ และผลงานที่ผ่านมาก็ลุ่มๆดอนๆ แม้ล่าสุดเนี่ยจะเปิดรังเอาชนะอิปสวิชได้แบบทุลักทุเล 3 ประตูต่อ 2 ทว่าการลงเล่นแบบหลังชนฝาไร้ทางหนีเนี่ย พวกเขาก็ค่อนข้างที่จะกัดฟันสู้กันได้ดีเลยนะคะ การเผชิญหน้าฟูแล่มที่ณเวลานี้ฟอร์มดีกว่าเจ้าบ้านเยอะเลยเลยจ้ะพี่ๆผลงานนอกบ้านของทีมเยือนนะคะ ชนะ 4 เกมติดต่อกัน แต่ Head to Head กลับเป็นผีแดงนั้นมีดีมากกว่าละจ้ะพี่ๆดวลกันชนะส่วนใหญ่เลยนะคะ แถมได้เปรียบตรงเล่นในบ้านตัวเอง โอกาสเบียดชนะน่าจะมีนะจ๊ะพี่ๆแม้ว่าจะต้องลุ้นแบบเหนื่อยสุดๆก็ตามนะคะ ต่อให้ทีมเยือนจะเป็นทีมที่เล่นด้วยยากนะคะพี่ๆจ๋าทว่าบอลแพ้ทางแบบนี้ขอวัดใจไปต่อเจ้าบ้านแมนยูกัน